ยุคลครับ ท่านยุคลท่านขออนุญาตฉาย powerpoint ครับ อนุญาตตามข้อบังคับครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ และ คณะรัฐมนตรี ทุกท่านด้วยนะครับ ผมนายยุคล ชนะวัฒน์ปัญญา สมาชิกวุฒิสภาจันทบุรีหมายเลข113ครับ ท่านประธานครับ ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2568 พร้อมรายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษา ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 143 ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติเห็นชอบแล้วนั้น แต่หน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภา ของพวกเรา ต้องทำหน้าที่ติดตาม เสนอแนะ และเร่งรัดตามบทบาทและอำนาจหน้าที่ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ท่านประธานครับ วันนี้ผมขออภิปรายเป็นภาพรวม ด้วยเวลาอันจำกัดจริงๆผมไม่สามารถที่เจาะลึกรายละเอียด ให้เห็นทุกกระทรวงได้ แต่ผม ต้องเลือก กระทรวงที่ผมตั้งใจ และกระทรวงที่ผมชอบ คาดหวังว่าผมจะไปนั่งเป็นประธาน คณะกรรมาธิการคือมาตรา 11 กระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬาครับ ท่านประธานครับ ภาพรวมโครงสร้าง งบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2568 จำนวน 3,727,000 ล้านบาท เพิ่มจากปีพ.ศ. 2567 เป็นเงิน 272,700 ล้านบาท ซึ่งนำมาเป็นค่าใช้จ่ายเป็นภารกิจขับเคลื่อนนโยบายและยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ แต่รายได้ของประเทศปีนี้มีรายได้สุทธิเพียง 2,887,000 ล้านบาทเท่านั้น รัฐบาล จะต้องกำหนดวงเงินเพื่อชดเชยผมขอขีดเส้นใต้สีแดง3ขีด การขาดดุลงบประมาณ ถึง 65,700 ล้านบาท เป็นเงินกู้ครับท่านประธาน 865,700 ล้านบาทเป็นเงินกู้ นะครับท่านประธาน ผมขอตั้งข้อสังเกต และขอถามรัฐบาลว่า เพิ่มค่าใช้จ่ายปล่อยให้ชดเชย ขาดดุลงบประมาณไปอย่างนี้ทุกปีอีกหรือไม่ ท่านรัฐมนตรีท่านต้องตอบให้กับท่านสมาชิก วุฒิสภาและพี่น้องประชาชนที่ฟังทางบ้านทราบด้วย นี่คือสัญญาณ หายนะ หรืออันตราย ของประเทศจริงๆครับท่านประธาน ผมจึงให้รัฐบาลตอบคำถามนี้ชัดๆว่า ทำไมรัฐบาลต้องชดเชย การขาดดุล งบปีนี้มากถึง 865,700 ล้านบาทเพราะอะไร และจะปล่อยให้ขาดดุล เช่นนี้ทุกปีอีกหรือไม่ ต้องตอบนะครับ ท่านประธานครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปีพ.ศ. 2568 ยังได้จัดสรรไปยังกระทรวงต่างๆ ไปยังรัฐวิสาหกิจต่างๆ ไปยัง ทุนหมุนเวียนรวม 32 รายการหรือ 32 หน่วยงาน ด้วยเวลาอันจำกัดที่ผมเรียนให้ทราบตั้งแต่เบื้องต้นว่าผมขอเจาะไปที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ตามที่ได้แจ้งไปมาตรา 11 เพราะเป็นกระทรวงที่รัฐบาลตั้งงบประมาณ บริหาร จัดการไว้น้อยมากๆเพียง 6,447 ล้านบาทเท่านั้น เห็นควรที่จะทบทวนด้วยนะครับ แต่กลับตรงกันข้ามกระทรวงนี้ ท่าน รัฐบาลได้พูดชัดว่าเป็นกระทรวงที่สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศมากที่สุด กระทรวงหนึ่ง และเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศ เพราะ ประเทศเรามีทรัพยากรธรรมชาติพร้อมครับ และประเทศเรามีทรัพยากร วัฒนธรรมเราพร้อมครับ ประเทศเรามีโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการขนส่ง ทั้งทางน้ำ ทางบกและทางอากาศ ประเทศไทยมีความพร้อมทุกด้าน เรามีคนเก่งๆมากมาย มีนัก วิชาการที่เก่งๆมีนักจิตรกรที่เก่งมากมาย และมีนักศิลปะมือเอกระดับโลกที่เก่งมากมายเช่นกัน แต่รัฐบาลยังเข้าไม่ถึง ยังไม่ส่งเสริมให้บุคคลเหล่านี้เข้ามามีส่วนร่วม ช่วยสร้างการท่องเที่ยวไทยอย่างจริงจัง น่าเสียดายจริงๆครับท่านประธาน ผมไม่ต้องเปรียบเทียบประเทศไหน ที่เป็นประเทศเมืองนวนิยาย เป็นประเทศที่คนหลงเสน่ห์อยากจะไปเที่ยวผมไม่พูดถึง ท่านประธาน จากข้อมูลดัชนี Travel and Tourism Development Index ชื่อย่อๆว่า TTDI จัดทำโดย World Economic Forum ตั้งแต่ปีค.ศ. 2007 โดย TTDI ได้วัดความสามารถ ในการแข่งขันของภาคการท่องเที่ยว ทั่วโลก ซึ่งสำรวจล่าสุดในปีค.ศ. 2024 ควบคุม 119 ประเทศทั่วโลก ท่านประธานท่านเชื่อไหมครับว่าประเทศไทยเรามีจุดอ่อนมากที่สุด ด้านการท่องเที่ยวคือเรื่องความไม่ปลอดภัย เราอยู่ ลำดับที่102จาก119 ประเทศทั่วโลกครับท่านประธาน มันอายจริงๆและเรายังมีจุดอ่อน อีกด้านหนึ่งคือทรัพยากรธรรมชาติที่เสื่อมโทรมมากที่สุดเช่นกัน น่าเศร้าครับท่านประธาน ผมอยากจะให้ท่านประธาน และท่านรัฐมนตรี ได้เห็น PowerPoint ภาพที่หนึ่ง ดังนี้ครับ นี่ครับ ความไม่ปลอดภัยในการท่องเที่ยวประเทศไทย ภาพที่สองครับ เห็นแล้วยังครับท่านประธานนี่คือที่ไหนครับท่านประธาน ภาพที่สามครับ นี่ข่าวดังไปทั่วโลกครับท่านประธาน เกิดที่ใจกลางเมือง ของกรุงเทพมหานครบ้านเรานี่เอง ท่านสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ข่าวได้นะครับ ระเบิดที่เกิดขึ้นใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร มีผู้เสียชีวิตในขณะนั้นถึง20ชีวิต คนไทยตายไป6ศพ ต่างชาติเสียชีวิตไป14ศพ ผู้บาดเจ็บถึง163ท่านทีเดียว น่าสงสารมากนี่คือความไม่ปลอดภัยนะครับเห็นไหมครับภาพต่อไปเลยครับ ผม อยากจะถามรัฐบาลว่า ท่าน ได้วางแผนรองรับเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ ได้อย่างไร เพื่อให้นักท่องเที่ยวเชื่อมั่น มากกว่านี้ หรือท่านมีแอปพลิเคชัน เฉพาะนักท่องเที่ยวปลอดภัยตั้งแต่ก้าวแรกมาถึงเมืองไทย ท่านทำแล้วหรือยัง นะครับภาพต่อไปครับ อยากจะเห็นจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งนะครับเสื่อมโทรม ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นี่ครับเห็นแล้วยังครับท่านประธานท่านคณะรัฐมนตรีเห็นแล้วยังครับ นี่คือขยะนะครับ ปัญหาเกิดขึ้นเขาเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวเสื่อมโทรมของประเทศไทย เห็นแล้วมันน่าเศร้าผมไม่สามารถพูดถึงไปถึงวัตถุโบราณต่างๆที่เราเสื่อมโทรม พัง ย่อยยับก็มีหลายพื้นที่ผมไม่เอ่ยถึง มันก็ส่งผลต่อการท่องเที่ยวไทย ส่งผล กระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และการท่องเที่ยวภาคเกษตรด้วย ถามว่ารัฐบาลยังนิ่งนอนใจ ได้อย่างไร ท่านรีบไปปรับปรุงแล้วหรือยัง สุดท้ายครับท่านประธาน คลิปต่อไปนี้ ผมจะให้เปิดตอนที่ผมอภิปราย ช่วงจังหวะนี้นะครับ น่ากลัวมากที่สุด คลิปที่จะเปิดต่อไปนี้ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปทำลายเร่งด่วนที่สุด คือเป็นเครื่องมือปล่อยสัญญาณพร้อมอุปกรณ์ส่ง SMS เข้ามือถือของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวมีรัศมี 5 กิโลเมตร น่ากลัวมากครับท่านประธาน ส่งข้อความหลอกลวงให้หลงเชื่อ และกดลิงก์ ไปโดนกับใครคนใดคนหนึ่งเงินของท่านจะหมดกระเป๋าหมดบัญชีทันที นะครับขอให้ท่านรัฐบาลดูคลิปนี้และท่านประธานดูคลิปนี้นี่คือภัยร้ายของประเทศเราครับเชิญชมครับ
เนี่ย
เป็นเครื่องที่เรียกว่า Stingray อะเครื่องส่งสัญญาณ
ส่ง SMS หลอกลวงเข้ามาในมือถือเราอะค่ะ
เมื่อก่อนมันใหญ่โตมันต้องอยู่ในรถคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้มันอยู่ในกระเป๋าเป้แบบนี้
รถตระเวนอยู่ในห้างใจกลางเมือง
เพื่อจะส่งข้อความเข้าไปในเครื่องของคนที่อยู่ในรัศมี 5 กิโลเมตร ทีนี้คุณผู้ชมลองดูข้อความกันก่อน ข้อความที่ส่งเข้ามายกตัวอย่างนะฮะทีมงานเอาขึ้นมา อย่างเนี้ยต้องขออนุญาตทาง AIS นะ คือเขาใช้วิธีส่งข้อความเข้ามา เวลาส่งเข้ามาเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ใน โฟลเดอร์หรืออยู่ในช่องของ AIS เลยซึ่งจริงๆ AIS เขาไม่ได้ส่งแต่มันเป็นเครื่องที่เหมือนกับแทรกเข้าไปอ่ะคุณผู้ชมฮะแล้วข้อความมันก็จะขึ้นมาว่าบริการคะแนน
ค่ะ
AIS แจ้งคะแนนบัญชีของคุณปัจจุบัน 3,000 กว่าคะแนนกำลังจะหมดอายุแล้วเพื่อหลีกเลี่ยงการหมดอายุของคุณคุณต้องกดลิงก์นี้แล้วเข้าไปแสดงตัวตนทันทีแลกคะแนน
อืม ค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมแล้วมันน่าเชื่อถือเพราะอะไรมันเข้ามาในช่องของ AIS แล้วก็มีข้อความมีคำว่า AIS มีคำว่าคะแนนที่จะหมดอายุต้องรีบแลกของรางวัลเราก็จะเผลอกดเข้าไป แล้วก็จะได้ข้อความกันอย่างเงี้ยคล้ายๆกัน วันนี้เข้าไปจับเนี่ยกลางห้างสยามคุณผู้ชมครับคนที่อยู่ในห้างสยามวันนี้ก็จะคล้ายๆได้ข้อความแบบนี้เหมือนกัน ดูตอนบรรยากาศตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับนะฮะ มีเป็นคลิปภาพใช่ไหม
น่ากลัวไหมครับท่านประธาน
เป็นภาพนิ่ง
นะครับ ท่านประธานครับผมขอสรุปและเสนอแนะรัฐบาลคือผมอยากเห็นการท่องเที่ยวไทยให้กลับมาเติบใหญ่ ไม่ใช่การเพิ่ม เชิงปริมาณเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ต้องการทำให้การท่องเที่ยวไทยแข่งขันได้เติบโตได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงด้วย ดังนั้นการใช้งบแผ่นดินเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ต้องทำให้เกิดสมดุล ไม่ใช่เน้นแต่เรื่องการตลาดนะครับสรุปแล้วครับท่านประธานเพียงด้านเดียว
ครับสรุปแล้วยังครับ
รัฐบาลควรใช้งบประมาณแผ่นดินอย่างมีประสิทธิภาพบนพื้นฐานคุณภาพ ยั่งยืนเน้นกระจายรายได้จากการท่องเที่ยวสู่ ท้องถิ่นและชุมชนไม่กระจุกตัวแต่เมืองหลักอย่างเดียวควรกระจายไปยังเมืองรองที่น่าเที่ยวด้วย เน้นการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวแบบสร้างสรรค์เพิ่มคุณค่าความแตกต่างโดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเป็นจุดขายผม และพี่น้องไทย ร่วมใจส่งเสริมการท่องเที่ยวไทย ให้ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครในโลกเราทำได้ครับท่านประธานกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับ